นี่ค่ะเพื่อนๆ นาเจออะไรคะนี่ เห็ดหูหนูค่ะ โตแล้วค่ะนู่น ที่นาอยากไว้คราวที่แล้ว เฮ้ย ได้สักน้อยค่ะนี่แกงนึง เก็บค่ะ เอ้ย เจอเห็ดหูหนูค่ะเพื่อนๆ นี่ ดอกใหญ่อยู่ เก็บค่ะ นี่ค่ะ ใส่นี่ค่ะ ข้างๆ มีแล้ว มันมีแต่ดอกน้อยๆค่ะ อุ้ย ไปค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยไป นี่ค่ะ ดอกเดียวคุโล โอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แต่ดอกใหญ่ๆค่ะ โอ้ย ลมก็แรงค่ะ ไม่รู้ได้ยินหรือไม่ได้ยินค่ะ นี่เด้อค่ะนี่ อุ้ย โอ้ ว่าสอน นี่ค่ะ โอ้ย กำลังเต็มเลยค่ะ ดอกน้อยๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย ยังเหลือให้หน่อยนึง อุ้ย โอ้ นี่ค่ะ ดีป่ะ โอ้ ดีอยู่ค่ะ เออ นี่ค่ะ ดอกมันน้อย น้อยก็เอาค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกกำลังกินเลย สี่ดอกค่ะ นี่กำลังเป็นจุ่มก็มีค่ะ แต่มันคงไม่โตแล้วค่ะ หรือว่าจะโตก็ไม่รู้ค่ะ เก็บได้ก็เก็บ เก็บไม่ได้ก็ไม่ต้องเก็บค่ะ เออ นี่ค่ะ พอเก็บได้อยู่ค่ะ นู่นน่ะค่ะเพื่อนๆ มันอยู่สูงอะ ทำไงเอาอะ เต็มเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานที่บ้านนะคะ อันนี้คือเห็ดชานะคะ เห็ดอะหยังคะ สวยสวย สวยมากเลยค่ะ นู่นค่ะ น่าเห็นอยู่ตรงนู้นอีกดอก สวยงามเลย นี่ เห็ดไม่ดีกินน่ะ ออกเต็มไปหมด นี่ สวยนะคะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ แต่เขาเห็นเขาเอาไปต้มเป็นชาอยู่นะคะ เห็ดเนี่ย เนี่ย นู่นค่ะ เห็ดหูหนูค่ะ ให้เพื่อนๆ เดี๋ยวนะ นาจะไปส่องให้ดู มันกำลังอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ สงสัยมันจะไม่โตแล้วล่ะค่ะ นี่ โอ้ย หรือว่ามันจะโตวะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นู่นค่ะ ออกตามไปนู่นเต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้ามันร้อนฝนหยุดตกมันน่าจะโตเนาะค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นาขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้ววันหลังค่อยพาเพื่อนๆมาเที่ยวใหม่ค่ะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ จบกันด้วยบรรยาภาพ <laughs> บรรยากาศค่ะ บรรยากาศภาคป่าเลยนะคะ วันนี้ฝนตกเด้อค่ะ นู่นค่ะ เห็ดอะไรก็ไม่รู้อยู่บนขอนนู่นค่ะ สรุปก็ได้เห็ดหูหนูไปแกงนึงค่ะ แล้วก็ใบกระเทียมป่านะคะ นู่นค่ะเพื่อนๆ กำลังเขียววึดเลยนู่น เต็มเลยค่ะ ต้องไปใกล้ๆอะค่ะ ถึงจะเห็นนี่ อย่างเงี้ยค่ะ เต็มไปหมดเลยนู่น เอาละค่ะ คลิปนี้วันนี้นาขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหูหนูที่เราหามาได้นะคะ นาก็เอามาแกงใส่หน่อไม้ค่ะ ลูกนาก็หากินแต่เห็ดหูหนูค่ะ หน่อไม้บ่กิน แกไม่กินใบย่านางค่ะ ใส่กระชายด้วยค่ะ นาใส่กระชายเอาแกงแบบภาคเหนือค่ะ ไม่ได้แกงแบบภาคอีสานค่ะ ใส่กระชายแล้วก็ใส่เห็ดหูหนู ใส่ถั่วแค่นั้นละค่ะ ได้มีผักเยอะค่ะ ผักบ่มีค่ะ หาตรงไหนก็ไม่ได้ค่ะ นี่ มีอย่างนี้ก็กินอย่างนี้แล้วค่ะ อร่อยอยู่นะคะ